วันพุธที่สามสิบมิถุนายนปันตอนตอนห้าหกปี ให้ นักเรียน โต ตา เยี่ยมหมา ตุ้น
ถูก
อือ นอนหมา
ลงหน้า
นอนห้า
ข้อ
ห้าที่
ควร
วัน ตำยะ ตา เยี่ยม นอนหมาเยี่ยมหมา ปิด นอน หัน
หน้า
หน้า
ข้อ
โน ที่ ไม่ ควร ทำ เรื่อง
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ
ตุตะไปเต
อุ
ตุ
อุ
ตุ
อุ
อุ
บั
ปั
ติเหตุ
ติเห นึน วิ่งใหญ่
ขณะ
ยาย
ขณะ
ยาย
ขณะ
ยายา ตูน ได้ เน หาหา ตา
ผิดหรือถูก
ปิ
อืม
ตา
นำ
ดำ
มีด
มี
มา
มา เรื่อย
ต่อสู้กัน
ตาคือตัน
ถูกหรือผิด
ปิ ตู ตาบ
อื ม เก็บ
เจ็บ เตอ
ของ
ถอ
ใช้
ทัน ให้ มัน
เป็น
มัน
ระเบียบ
จะเตียน
ระเบียบ
จะเปรียบ
ถูกหรือผิด
ตู ตี ตัน
ใช้
ตัน
ใช้
ตัน
ใช้
ดัน
ใช้
ตัน มี
ใช้มือ
ตันมี
เปียก
เปลี่ยน
เสียบ
เรียบ
ปลั๊กไฟ
ปัดปัน
ถูกหรือผิด
ปิด ห้า
เก็บเศษแก้ว
สิบ สี่เก้า
แตก
แปด บ้าน
ไป
ไป
ทิ้งขยะ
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 ถูกหรือผิด
ตู เอ
ปีนหลังคา
ปีการหา
ปีนหลังคา
ปีการหา
เมื่อ
เรียก
เก็บของ
เก็บหา
ถูกหรือผิด
ปิด
อ่า